SasahzSurprise
ลักษณะของเมล็ด ข้าวหลามดงค่ะ เมล็ดเป็นแบบนี้เมล็ดจะแข็งนะ ลักษณะผิวเมล็ดจะ มีขนขน สักๆ เมล็ดแข็งค่ะ แข็งมาก นำน้ำอุ่นมาค่ะ เอานิ้ววัดอุณหภูมิ นำเมล็ดค่ะ แช่น้ำคืนหนึ่งค่ะ เมล็ดที่เราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งค่ะ พอเราแช่ไว้เนี่ยเม็ดมันจะนิ่มนะ เปลือกไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เปลือกจะพอสะกิดได้ เมล็ดที่เราทำการสะกิดหัวเมล็ดค่ะ สะกิดเรียบร้อยหมดทุกเมล็ดแล้วค่ะ นำภาชนะมาไม่ต้องเจาะรู ทรายละเอียดค่ะ ทรายก่อสร้างทั่วไป ใส่ทรายลงไปค่ะ เมล็ดวางลงไปค่ะ เอาทรายค่ะ กลบทับหน้าเมล็ด ไม่ต้องหนาค่ะ รดน้ำแค่ชื้นๆนะไม่รดเยอะ ถุงพลาสติกค่ะคลุมปากภาชนะ แล้วก็จะรัดด้วยหนังยางค่ะ เนี่ยค่ะข้าวหลามดงที่เราบ่มใส่ทรายเอาไว้ สังเกตค่ะว่าเนี่ย มี ต้นแทงแล้วค่ะ แต่ยังไม่แทงขึ้นออกจาก ตัวทราย งอกช้ามากแล้ว เนี่ยค่ะ ยังไม่สลัดเปลือกเมล็ดเลย อันนี้เราก็เก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ รอต้นแทงขึ้นมา แต่ ตัวรากเขาเดินแล้วค่ะ บ่มไปก่อน นี่ค่ะข้าวหลาม ข้าวหลามดง อันนี้ที่ตอนนั้นเรา มันงอกแล้วค่ะ แล้วเราก็ ยังไม่ได้แกะตัวที่เราคลุมปากภาชนะเอาไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้เราเห็นว่าเขา สลัดเปลือกเมล็ดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ปิดปากภาชนะไว้ก่อนค่ะ รอเขาแตกใบก่อน ข้าวหลามดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต้นข้างในเขาค่ะ นี่ค่ะ รากใหญ่มากค่ะ เนี่ยค่ะเมล็ดที่เราใส่ไว้แล้วก็จะได้มาต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราไปลงปลูก
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ